ประเทศญี่ปุ่นมีการปล่อยภาพนะครับ การ์ตูนโดเรมอนตอนใหม่ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับประเทศไทย ชื่อตอนว่าอยากเจอแมวตัวนั้นที่ไทยจัง โดยโดเรมอนและโนบิตะเดินทางมากรุงเทพ เพื่อค้นหาแมวตัวหนึ่ง ที่โดเรมอนตกหลุมรัก ภาพของแมวสีสว่างนะครับสาว จากภาพถ่ายของซึเนโอะ เพราะซึเนโอะเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าไปเที่ยวกรุงเทพและเอารูปที่ถ่ายจากทริป ที่เที่ยวไทยเนี่ยนะฮะไปอวดให้โนบิตะดู แต่โดเรมอนดันสะดุดกับภาพหนึ่งที่เป็นภาพของแมวสีสวาดสาว
อืม
ที่ซึเนโอะถ่ายไว้ตอนมาเที่ยวไทยนี่ฮะตัวนี้นะฮะ ก็เลยทำให้โดเรมอนอยากจะมาตามหาแมว สาวตัวนี้ที่เมืองไทยก็เลยกลายเป็นตอนพิเศษของโดเรมอน
<laughs>
<laughs> ที่มาที่ไปนะครับ นี่ท่านผู้ชมฮะ จากภาพที่ ปล่อยออกมานั้นมีภาพโดเรมอนโนบิตะยืนอยู่ท่ามกลางรถตุ๊กๆและก็อยู่ท่ามกลางตลาดน้ำนะครับ